ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 6 โมงเย็นกับ 1 นาทีนะครับ <coughs> เสียงอาจจะหายนะครับ เพราะว่า วันนี้หลังจากไปซื้อของ มาขายเนี่ยก็ อาการไม่ค่อยสบายไม่ค่อยดีนะครับ ก็นอนสลบเหมือดมาตั้งแต่บ่าย 2แล้วนะครับ เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาก็ มาไล่เรียงดูราคานะครับ ก็ปรากฏว่าวันนี้มี 1 คู่ที่น่าสนใจนะครับ ในเวลา 01:45 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างคอลลี่ทาวน์เจอกับ AFC วิมเบิลดันนะครับ ก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นฟุตบอล ในลีกล่างๆนะที่เขาจับมาเตะกันนะครับ ก็ ดูแล้วอ่ะมันเป็นเรทที่ เอาจริงๆมันมีสถิติที่ เห็นในเรื่องของตัวเลขเห็นในเรื่องของ ราคาพูแบบนี้นะครับผมสังเกตบ่อยๆว่า วันนี้คอลลี่ทาวจะไม่ชนะ AFC วิมเบิลดันนะครับ ประมาณนี้ เราไปดูราคากันก่อนนะครับ วันนี้ยกมาให้ดู2ราคานะครับนี่ตัวนี้นะครับ ตรงเนี้ยผมจะใช้อยู่ประจำเนาะอันนี้ใช้ประจำแต่ราคามันจะไม่ค่อยดีนะ <laughs> เวลาใช้พิจารณาราคามันไม่ค่อยดีแต่ว่า ใช้แล้วมันค่อนข้างเป็นราคาที่แข็งไง มันเป็นราคาที่แข็งส่วนตัวเนี้ยจะเป็นของเอกชน เจ้าหนึ่งก็แล้วกันเอาแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับส่วนตรงเนี้ยเป็นราคาของ บอร์ดกลางมาตรฐานนะครับ เนี่ยไล่เรียงแบบนี้นะครับ ทีนี้ ถามว่าถ้าเราไปพิจารณาที่บอร์ดกลางมาตรฐานเนี่ย ราคามันกลับตาลปัตรเลยนะครับราคามันกลับตาลปัตรเลยคือ ตอนราคาเปิดเนี่ยเขาให้คอลลี่ทาวเจ้าบ้านเนี่ย เป็นต่อที่เสมอขาวได้ 8-5 อยู่วิมเบิลดันได้เต็มใช่ไหม แต่มาณปัจจุบันตอนนี้ ราคาขยับสลับฝั่งเลยนะครับกลายมาเป็นว่า ไอ้คอลลี่ทาวกลายไปเป็นบอลรองละจากเคยต่อเขาเสมอขาวตอนนี้ <laughs> ตัวเองได้เต็มละส่วนไอ้วิมเบิลดันเนี่ยกลายไปเป็น จากได้เต็มไปต่อเขาเสมอบวก10เลยทีนี้หนักกว่าอีกนี่เห็นไหม เสมอบวก10เลยครับมัน 7-1 แล้วก็มีปอ-5แต่ว่าดูน้ำที่เขาจ่ายให้คอลลี่ทาวเด น้อยมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องถือว่า เป็นบอลสูสีนะครับเป็นบอลสูสีแต่ว่า ราคาที่มันให้วิมเบิลดันต่อปอเนี่ยเพื่อนๆดูดิ จริงๆอ่ะราคาแบบนี้มันน่าจะทะลุไปถึงมันไม่น่าทะลุถึงเสีย 91อ่ะมันน่าจะอยู่แค่เผลอๆ7กว่าหรือ8ต้นๆเท่านั้นแต่เนี่ยมันทะลุไปแล้วนี่ก็ไม่8ต้นนะนี่8ปลายแล้วเห็นไหม เพราะงั้นต้องบอกว่าวันเนี้ย <coughs> วิมเบิลดันดูราคามัน จากเป็นรองกลับมาต่อแข็งๆแบบเนี้ยนะครับกลับมาต่อแข็งๆแบบเนี้ย ทีนี้ถามว่า ไอคอเล่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ ฝั่งของ วิมเบิลดันมันอยู่ตรงไหนวิมเบิลดันเนี่ยอยู่ ลีก 2 นะเห็นไหมอังกฤษ D2 นะครับส่วนไอคาวเล่น่ะอังกฤษ D1 นะครับเห็นไหม เห็นไหมเพราะงั้นมันต่างตารางนะแต่ปรากฏว่าเฮ้ย อยู่ๆไอวิมเบิลดันซึ่งอยู่ต่ำชั้นกว่าเนี่ย จากรองมาเป็นต่อไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างวัน มันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างวันราคามันถึงสลับสับฝั่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ฟอร์มของวิมเบิลดันก็ไม่เอาอ่าวเลยนะสังเกตดูนะครับ การเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ ชนะไปแค่2เองนะครับ ชนะไปแค่2เอง แล้วก็ ถ้านับในบอลลีกชนะเกมเดียวนะครับ <coughs> จาก4เกม ในฐานะการเล่นเป็นทีมเยือนนะ ดูแล้วไม่มีอะไรดีที่วันนี้ จะบุกมาต่อคาวเล่นะครับ แต่ถ้าเราไปดูฟอร์มเฮ้ย คาวเล่มันก็ไม่โอเคนะ <laughs> มันเสียประตูทุกเกม มันเสียประตูทุกเกมไม่ว่าจะเป็นลีกคัพไม่ว่าจะเป็น อังกฤษ D1 นะครับเห็นไหม ดูดิเสียมากเสียน้อยแต่เสียนะครับ ในขณะที่ เราเคยบอกว่าวันนั้นน่ะเราดูคู่นิวคาสเซิลกับวิมเบิลดัน เรามองว่าเฮ้ยวิมเบิลดันมันคือจอมโหดทีมเก่าไหมก็ดูดิทีมระดับนิวคาสเซิลน่ะ เบียดเอาชนะวิมเบิลดันได้แค่ 1-0 วันนั้นน่ะนิวคาสเซิลเป็นต่อ2ลูกครึ่งนะ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆในฟุตบอลถ้วยอ่ะ สไตล์เดิมยังคงแฝงอยู่ในสายเลือดของวิมเบิลดัน ใช่ไหมดูเด็ นี่ เวลาเละเนี่ยลีกคัพเนี่ยมาตกรอบเพราะนิวคาสเซิลใช่ไหมแต่นัดแรกเนี่ยบุกไปเยือนก็ไปชนะได้นะ บอลนัดเดียวอ่ะวิมเบิลดันมันมักเล่นดีแล้วก็รายการเนี้ย มันเป็นทรงนั้นอะนะครับ ทีนี้ ถ้าไปดูในเรื่องของ correct score เนี่ยโอ้โหแล้วเขาตั้งราคามาแบบ เฮ้ยคอรี่ทาว มันเปิดราคามาแบบอย่างนี้เลยอะ10 กว่า 15 อย่างเงี้ยนะครับในขณะที่ทางฝั่งของวิมเบิลดันอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย งงไหม คือจากบอลต่อตอนราคาเปิดเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้คอรี่ทาว เหมือนมันไม่มีทางสู้เลยอ่ะ เพราะงั้นผมดูจากตัวเลขเหล่านี้นะครับรวมถึงราคาที่เปลี่ยนไปเนี่ย ผมมองว่าวันนี้คอรี่ทาวไม่น่าจะเอาชนะวิมเบิลดันได้ครับอย่างแย่ที่สุดน่าจะจบลงด้วยผลเสมออ่ะ น่าจะจบลงด้วยผลเสมอและถ้า มีฝั่งที่จะชนะนะผมชอบวิมเบิลดันนะวันนี้ ราคาของวิมเบิลดันมันดูแบบ โอโออ่ะ <laughs> โอโอนะ เนี่ยเป็นต่อดีกว่าทุกอย่างเลยนี่ ราคา handicap ครึ่งแรกเนี่ยเสมอบวก10เสมอขาวได้8-2มีราคาปอได้เต็มเสีย7อย่างเงี้ย เห็นไหม ส่วนไอ้ double chance แล้วก็ ผลรวมของประตูเนี่ย ผมมองว่า คู่นี้นะครับดูดิเขาไปจ่ายตรงนี้เป็นเบอร์3เลยนะ จ่ายไอ้นี้เป็นเบอร์1เป็นเบอร์2ใช่ไหมเพราะงั้นคู่นี้ โอกาสที่จะจบ 0-0 เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ ยาก เนี่ยยากนะครับเพราะงั้นเนี่ย ถ้าครึ่งหลังมันยัง 0-0 น่ะ สูงไลท์อ่ะสูงสดเนี่ยครึ่งหลังอ่ะ ที่ราคา1ลูกไล่ลงไปอ่ะ1ลูกครึ่งควบลูกครึ่งลูกอ่ะน่ากด แต่มันจะไปไหมมันจะไปถึงครึ่งหลังไหมอันนี้พูดในกรณีแบบว่า สำหรับท่านที่นั่งอยู่หน้าจอแล้ว เปิดมาเฮ้ยนะคู่นี้มันนะทรงเนี้ยถ้ามัน 0-0 ไปจนถึงครึ่งหลังนะ คู่เนี้ยยังไงก็ไม่จบ 0-0 นะผมเชื่ออย่างนั้นนะถ้าดูจากตัวเลขทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วก็ มีอะไรให้เราดูอีก ก็น่าจะประมาณนี้นะผมชอบวิมเบิลดันนะคู่นี้นะครับ เพราะงั้นคู่นี้ ขอต่อวิมเบิลดันนะ แต่ว่าขอไปที่ราคาเสมอ 7-5 เนี่ยถ้าใช้บอร์ดเอกชนเนี่ยนะครับ จะ ต่อทีมเยือนอเวนะครับ วิมเบิลดัน เสมอ 7-5 นะครับประมาณนี้เนาะ ท่ามกลางที่รอยูฟ่าเนชั่นลีกจริงๆก็ไม่ได้รอหรอกนะ <laughs> ไอ้ยูฟ่าเนชั่นลีกนี่ก็ตัวดีเหมือนกันแต่ว่า โอ้โหมันจะหยุดไปประมาณสัก10 วันได้เลยไหม10 วันเลยนะ เดี๋ยวผมเอาตารางให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ขออภัยที่ไม่ได้อัดราคาอัดสรุปผลให้เพราะว่า ไม่ไหวนะครับแล้วก็ต้องไปทำธุระในเมืองด้วยนะครับเดี๋ยวผมอัดย้อนหลังให้อีกสักครู่พอคลิปนี้ลงไปแล้วเดี๋ยวอัดให้นะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอความกรุณานิดนึงครับสละเวลาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์ได้นะครับส่วนท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนกันในเรื่องของปัจจัยนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDEDNAMOO นะครับ TD เห็นไหม เวลาเร็วๆเนี่ย มันมักวืด ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDEDNAMOO นะครับประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเบาๆเบาๆนะครับ บอลไม่เคยเห็นอะไรเลยนะครับแต่ว่าเราพิจารณาจากตัวเลขแล้วก็สถิติเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ